แม่เวียร์ ศุกลวัฒน์คอมเมนต์อบอุ่น ภาพลูกชายสวมแหวนหมั้นวิกกี้ ก่อนจะมีงานแต่งงาน สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับว่าที่เจ้าสาวคนสวยวิกกี้ แฟนสาวนอกวงการ ล่าสุดก็เป็นครั้งแรกที่หนุ่มเวียร์ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดหวานลงในอินสตาแกรมกับภาพที่เวียร์กำลังสวมแหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้าย ให้กับวิกกี้หมั้นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับข้อความสุดโรแมนติกว่าเคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ซึ่งใต้โพสต์ก็มีดาราในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเวียร์กันเยอะมาก และหนึ่งในนั้นก็มีคุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่คนสวยของหนุ่มเวียร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ลูกชายที่แปลได้ว่า อีกหนึ่งวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน และครอบครัวของเรา ขอแสดงความยินดีกับคุณทั้งสอง รักคุณ คุณแม่เวียร์น่ารักอบอุ่นมากๆ หลังจากก่อนหน้านี้ก็เป็นคุณแม่ที่เปิดภาพว่าที่ลูกสะใภ้ให้ทุกคนได้เห็นลงในอินสตาแกรมของคุณแม่เป็นคนแรกไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ